พญาหงส์อาละวาด เด็กยิ้มไทบ้าน EP ห้า น้องดาววีคิดสมาย
ขอโทษนะครับ ตอนนี้เราเข้าในเขตชุมชนของชาวบ้านแล้วครับ เบาๆนิดนึงครับผม
อะไรกันลุง ฉันเหมารถมาเที่ยวกันนะ ไม่ใช่มางานบวช
ใช่ เซ็งอะ
แต่คุณเสียงดังมาตลอดสองชั่วโมงเต็มเลยนะครับ และนี่ก็ใกล้ถึงบ้านสวนเด็กยิ้มแล้วครับ
แต่พวกฉันเป็นดารานะ ใช่ รู้จักไหมดาราสามใบเถาวีคิดสมายอ่ะเนาะ
จริงๆเป็นเจ้าป่าไล่มา
ไปเลิกกินไปเลิกกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาชิไปเอาของลูกปั้นหงมาเหรอ
ใช่
โอ้ยอาชิเก่งสุดยอดไปเลยอ่ะ
โตเป็นเจ้าป่าไล่มา
ไล่เลยแก
นี่พวกคุณรู้ไหมว่าเขาลือกันว่าลูกปั้นหงส์อ่ะเขากินคนเลยนะ
กินเกินอะไรกัน พวกเราเอาของเส้นไหว้มากิน ยังไม่เห็นเป็นไรเลย ใช่ อย่ามาหลอกเด็กนะ พวกเราไม่เชื่อหรอก
ฮะ นี่ขนาดถึงลบหลู่เลยเนี่ย
จะทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วนี่ นี่ไง ผลของการไปขโมยของเข้ามา
ไร้สาระนะลุง อาจจะเป็นลมพายุอะไรก็ได้
ลมพายุเหรอ ลง ลงจากรถเดี๋ยวนี้
อะไรกัน เราเหมามานะ ไม่งั้นเราไม่จ่ายค่ารถนะ
ลงไปเลย ไม่เอาคันลงคันรถแล้ว ลงไป ลงไปเลย ลงไป ลง ลงมาเดี๋ยวนี้เลย
โอ๊ยอย่านะปล่อยนะฉันเป็นดารานะเนี่ย
ร้อนนะ
โอ๊ยอะไรเนี่ยร้อนร้อน
เราอุตส่าห์เหมารถมานะ
คุณแล้ว
โอ๊ยพี่
เปิด
โอ๊ย
เปิด
โอ๊ย โอ๊ยไม่ไปก็ได้ เอายังไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกบ้านสวนเด็กยิ้มอยู่ข้างหน้านี้เอง เดี๋ยวเราเดินไปก็ได้
โอ้ยแต่มันร้อนนะ
จะเดินไม่เดิน
แต่ฉันเป็นดารานะ
ฉันก็เป็น
ฉันก็เป็น
ฉันก็เป็นเหมือนกัน
พี่กีต้ามายังเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะมาแล้วมั้ง เดี๋ยวถ้าสายหน่อไม้มันก็หุบหรอก
โอ้ยหน่อไม้ที่ไหนจะหุบ มาแล้ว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 
โหยพี่กีตาร์ทำไมเพิ่งมาเนี่ย
ก็เข้าห้องน้ำอยู่ ก็รู้ว่าต้องเข้าทุกเทปอยู่แล้วอะ
โอ้ยอย่าเถียงกันนะ ไปเร็วไปเร็ว อุ้ยใครมา
โอ้ยร้อนอะบังแดดให้หน่อยดิ นี่บังแดดให้หน่อยโอ้ยอย่ามา ร้อนมากเลยเนี่ย
ไงบ้านจริงด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาลายจริงด้วยเฮ้ย
พี่คะพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเขินอ่ะ ขอยิ้มให้เราด้วย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
นี่เนื้อตัวก็สกปรกมอมแมมอย่าเข้ามาใกล้พวกฉันนะ
ถึงเราจะเป็นดาราแต่เราก็เลือกที่จะถ่ายรูปกับแฟนคลับนะ
ใช่บ้านนอกแบบเนี้ยอย่าเข้าใกล้เรานะ
ไปพี่ไปเถอะเหม็น
หืมดาราที่เราชื่นชอบทำไมทำตัวแบบนี้นะเนี่ยสวยสู้เราก็ไม่ได้
เนาะไปหาหน่อไม้กันไป
จิงโตนั่นเป็นเจ้าป่าลาเยอะมาเอาให้ลูกกินเฮ้ควายลูกกินโตลูกกินก่อนไม่กิน
เรียกเป็นดาราเอง
เป็นได้ก็เป็นไปแล้วสิ
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ เสียงเหมือนอีกาเลยอะ
ไม่น่าใช่นะเสียงนี้มันโหยหวนเกินไปเสียงอีกาไม่ใช่แบบนี้ โอ๊ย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 
ฮะนั่นมันหงส์นี่ หงส์ที่เขาล่ำลือกันว่ากินคนได้ที่ประจวบนี่
แล้วหงส์มาทำอะไรที่นี่
แปลกนะเราอยู่มาตั้งนานเจอแต่ผีไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยอะ
เอ๊ะหรือว่าหงส์จะตามดาราที่พักบ้านเด็กยิ้มมา
จริงด้วย
เด็กยิ้มไทยบ้าน
ถึงเวลาที่เราจะต้องไขปริศนารูปปั้นพญาหงส์ในตำนาน
ที่นี่เขาอาหารอร่อยอ่ะบริการก็ดี บรรยากาศก็ดีด้วยนะ
เขาน่าจะรู้แหละว่าเราอ่ะเป็นดารา
เป็นดาราก็ดีอย่างนี้แหละ
เนาะ จะพูดก็พูดนะแต่ของที่เนี่ยน่าสอยเหมือนกันเนาะ
ของเยอะแยะไปหมดเลย แพงนะ
โอ้โหขี้ขโมยแบบนี้เป็นดาราได้ไงเนี่ย
แสดงว่าต้องไปขโมยอะไรของหงแน่เลยถึงได้ตามมาแบบนี้
ใช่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 
เฮ้ยฉันได้ของใกล้ตัวดีกว่า
ฉันเอาด้วย
โอ้ยดูนี่สิคะเป็นถึงดาราช่องดังขโมยของ
ใช่ขโมยของได้ไงเนี่ย
เราแค่มายืมใช้ของเฉ โอ้ยบอกว่าไม่ได้ขโมยก็คือไม่ได้ขโมยสิ
เอางี้ไหมมาถ่ายรูปคู่กับเราเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วย ใช่ใช่ใช่พวกเราเป็นดารานะ
อ๋อเหรอเว้ดาราจังสิเรามาถ่ายรูปด้วยหรอเนาะ
แล้วสรุปพวกเธอจะเอายังไง อย่าบอกนะว่าพวกเธอจะมาประจาน ฉันไม่กลัวหรอก
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก พวกเราแค่สงสัยว่าทำไมหงยักษ์ถึงบินตามพวกเธอมา
ใช่
อ๋อ น่าจะเป็นเพราะลูกแก้ววันนี้แน่เลย
หุยถ้าใช่แบบนี้เธอก็ต้องเอาไปคืนนะ
เรื่องอะไร เราไม่ให้เด็ดขาด
เนาะ อย่ามายุ่งกับฉัน ไปไหนดี ไปไหนดีหลบตาหลบตา
เฮ้ยใครตดว่าเอ้ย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 
เอาคืนเราก็ได้ เอาคืนไป
เอ๊ะ ดูนั่นสิ หงหนีไปแล้ว
จริงด้วยจริงด้วย
เย้ แบบนี้เราก็ไม่ต้องคืนลูกแก้วแล้ว
ดีเลยจะได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไม่ได้นะ ยังไงเธอก็ต้องเอาไปคืน
ใช่ ถ้าหงมาอีกจะทำยังไง
โอ้ยหงมาอีกก็เรียกเป็ดมาอีกสิ
ไม่ได้ เขามาแต่ละครั้งอ่ะ เขามาขอส่วนบุญ
ไม่คืน
ไม่คืน ไม่คืน ไม่คืน
โอ๊ยไม่ต้องเถียงกัน เดี๋ยวเราขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้คืนลูกแก้วกับพญาหงส์หรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลิฟๆนะคะ
ไม่คืน
ต้องคืนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว
ไม่คืน ไม่คืน ไม่ไม่ไม่เราเป็นดารา
สอง
ถึงโตเป็นเจ้าป่า
นี่เราเข้าในเขตชุมชนชาวบ้านแล้ว
ผู้การเลยหนึ่งสองสาม
ลมพายุเหรอ ลง ลงจากรถเดี๋ยวนี้
อะไรกัน เราจ่ายค่ารถนะ
ไม่เอา
สองนะ
หูยพี่กีตาร์ทำไมเพิ่งมา
หนึ่งสอง
พี่คะพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
แต่พี่แลสองสาม
ถึงเราจะเป็นดาราแต่เราก็เลือกที่จะถ่ายรูปกับแฟนคลับ
อ๋อหันมาทางพี่กีตาร์หนึ่งสองสาม
เอ๊ะหรือว่าหงจะตามดาราที่แต่
สองสาม
เขาน่าจะรู้ว่าเราเป็นอะไร
สองสาม
อืมขี้ขโมยแบบนี้เป็นดาราได้ไงเนี่ย
ต้องไปแสดงว่าต้องไปขโมย
สองสาม สอง สองสาม
โอ้ยบอกว่าไม่ได้ขโมยก็ไม่ขโมยดี
สองสาม
โอ้ยบอกว่าไม่ได้ขโมยก็ไม่ขโมยดี
ใช่ มาถ่ายรูปคู่กับเราไหม เดี๋ยวเราให้ ก็เธอแย่งทุกอย่างไปจากฉันไง โอ๊ยฝนอย่า นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่ฉันตายแล้วเหรอ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
แฝดหน้าบากสลับร่าง
ขออนุญาตนะคะ โถ คุณผู้ชาย คงจะเพลียหน้าดูเลยนะสิ
ไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันใจข้างในยัง
ฝนไม่ดีตรงไหน ทำไมคุณผู้ชายไม่เคยมองฝนเลย ดูสิ ขนาดหลับยังทำให้ฝนใจละลายเลย
เอ๊ะฝนทำอะไรอ่ะ
เออเปล่าเปล่าค่ะคุณผู้ชายฝนไม่ได้ทำอะไร
ฝนลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้
ใช่สิ ฝนมันขี้เหร่ไง ไม่เหมือนพี่สร้อยฟ้าคุณผู้ชายถึงได้เทิดทูนนักหนา
แต่สร้อยฟ้าเขาเป็นเมียผมนะ
แต่ฝนก็พร้อมจะเป็นเมียคุณผู้ชายนะคะ ทำไมล่ะคะคุณผู้ชายฝนมันไม่ดีตรงไหนทำไมคะคุณผู้ชาย
ไปนะฝน ลงไปเดี๋ยวนี้ นี่ถ้าผมไม่เห็นคุณเป็นน้องของสร้อยฟ้านะผมไล่คุณออกไปแล้ว
ได้คุณผู้ชายจำไว้ก็แล้วกัน สักวันหนึ่ง ฝนจะมายืนแทนที่พี่สร้อยฟ้า
คุณแม่ คุณแม่ไปไหนมาแต่เช้าเลยคะ
พอดีแม่ไปใส่บาตรมา
แล้วคุณแม่ซื้ออะไรมาด้วยนะคะ
แม่เห็นว่าฟองน้ำชอบกินสับปะรดแม่เลยซื้อมาฝาก
อ๋อค่ะคุณแม่
เดี๋ยวแม่เอาสับปะรดไปให้ฟองน้ำก่อนนะ
ค่ะคุณแม่
ฟองน้ำ
คะคุณผู้หญิง
ป้าเห็นสับปะรดมันน่ากินป้าเลยซื้อมาฝาก
เออ
รับไปสิลูกป้าซื้อมาฝากนะ ไม่ต้องรับ
คุณแม่
สร้อยฝน ลูกของฉันฉันเลี้ยงได้ไม่ต้องให้ใครมาส่งเคราะห์ แต่นั่นก็หลานฉันนะฝนอ๋อขอบคุณนะพี่สร้อยฟ้าที่ยังเห็นฟองน้ำเป็นหลานฝนพี่ไม่เคยรังเกียจฝนกับหลานนะฝนต่างหากที่มองน้องดาวไม่ใช่ญาติ ญาติเหรอ ดิฉันไม่บังอาจหรอกค่ะ คุณผู้หญิงคุณหนู
คุณนาสร้อยฝน
ฟองน้ำถูเสร็จหรือยังลูก
ถูเสร็จแล้วค่ะแม่
กลับห้องกัน
ค่ะแม่
คุณแม่คะทำไมคุณน้าสร้อยฝนถึงมีอคติกับเราล่ะคะ
มันเป็นเวรกรรมของแม่เองแหละลูก
คุณพ่อคะรอบนี้คุณพ่อจะไปกี่วันคะ
อืมอย่างต่ำก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งอะลูก
หูตั้งอาทิตย์หนึ่งแน่
เหงาทำไมอะลูกคุณแม่ก็อยู่
สวัสดีครับคุณน้า
พี่อาชิสวัสดีค่ะมาหาคุณพ่อแต่เช้าเลย
สวัสดีจ้ะน้องดาว
นั่งก่อนเสียชี
ครับคุณน้า นี่สิครับคุณน้าทำไมไม่ชวนน้องดาวไปด้วยล่ะครับ
นั่นสิคะคุณพ่อหนูไปนะ
ไม่ได้ไม่มีคนดูแล
โอ้ยคุยอะไรกันเสียงดังเลยพ่อลูก
คุณแม่ไปไหนคะ
คุณน้าสร้อยฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอาชิ
นี่คุณวันนี้จะไปไหนเหรอ
พอดีพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อนก็เลยจะไปซื้อของขวัญให้เพื่อนหน่อยอ่ะไปด้วยกันไหม
ไม่อ่ะผมต้องคุยงานกับอาชิ เออจริงสิทำไมไม่ชวนสร้อยฝนไปเป็นเพื่อนล่ะ
ฝนไม่ว่างค่ะคุณผู้ชายฝนต้องถูพื้น ฝน ฟ้าไปคนเดียวได้
ฝนนี่คือคำสั่งไปเป็นเพื่อนคุณผู้หญิงเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะคุณผู้ชาย คุณผู้หญิง สร้อยฝน ไม่รู้เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยต้องเกิดมาเป็นน้องของเธอสร้อยฟ้า จะบ่นอะไรเนี่ยสร้อยฝน ฉันไม่กล้าบ่นเธอหรอกคุณผู้หญิงเพราะฉันน่ะเจียมตัวเพราะว่าวาสนาของเราอ่ะมันต่างกัน อะไรของเธออีกเนี่ยฝนอะไรน่ะหรอก็เธอแย่งทุกอย่างไปจากฉันไง
โอ๊ยฝนอย่า
นี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่ฉันตายแล้วเหรอ ไม่นะ พอเธอสร้อยฟ้าเธอขับรถยังไงฝนพี่เจ็บนะ
พวกเจ้ายังไม่สิฆ่า พวกเจ้าแค่วิญญาณออกจากร่าง
ฮะจริงเหรอเจ้าคะพวกเรายังไม่ถึงฆาตจริงๆเหรอเจ้าคะ
เจ้าก็กลับคืนร่างสิ
ฮะกลับคืนร่างเจ้าค่ะลูกจะกลับคืนร่าง เดี๋ยวฉันต้องไปก่อนสิโอ๊ย
คุณแม่
หมอเขาบอกแล้วแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากรอฟื้นอย่างเดียว
แต่หนูสงสารคุณแม่นี่คะคุณพ่อ
ฟ้า
คุณแม่
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
คุณหนูคุณผู้ชายขอโทษค่ะขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
นี่คุณเป็นไร
ขอโทษค่ะ
ฟ้านี่ห้องเราไง
สองสาม
คุณแม่นี่หนูไง
ทุกอย่างต้องเป็นของฉัน เอ๊ะทำไมป้ามาอยู่นี่ล่ะฟองน้ำ
แม่เป็นอะไรอ่ะตื่นขึ้นมาก็เพ้อเจ้อเลยนะ
เอ๊ะฟองน้ำทำไมหนูพูดกับป้าแบบนี้ล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย นี่ตัวเองป้อนเขาหน่อยสินะ
ได้สิ เอ๊ะทำไมวันนี้มาแปลกจัง
หูยไม่เคยเห็นคุณแม่อ้อนคุณพ่อแบบนี้เลยนะคะ
ยุ่งไม่ใช่เรื่องของเธอ
คุณแม่หนูขอโทษค่ะ
นี่ฟ้าทำไมไปดุลูกแบบนั้นล่ะ
อ๋อแม่ล้อเล่นนะลูก พี่มิวป้อนเขาต่อสิ ตัวเองกอดเขาหน่อย
แม่ยังเจ็บอยู่ออกมาทำไมเนี่ย
ฝนเอาร่างพี่คืนมาเดี๋ยวนี้นะ
แม่
อะไรของเธออะฝน ร่างอะไร
นี่คุณนะอย่ามากวนคุณแม่สิคะคุณแม่ป่วยอยู่นะ
น้องดาวลูกแม่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พี่มิวพี่มิวจำฟ้าไม่ได้เหรอ โถ ยายฝนอัปลักษณ์เอ้ย สงสัยสมองจะกระทบกระเทือนอ่ะพี่มิว พี่มิว
ฟองน้ำเอาแม่เธอไปเดี๋ยวนี้ยิ่งเห็นหน้ายิ่งน่ารังเกียจ
พี่มิวจำคำพี่มิวไว้นะจำคำนี้ไว้
แม่เข้าห้องแล้ว
พี่มิว
อายเขาเร็วๆแม่
<laughs> ทุกอย่างของเธอต้องเป็นของฉันสร้อยฟ้า พี่มิวรีบไปรีบมานะฝนคิดถึง
เอ๊ะ
อ่ะฟ้าคิดถึง
ฟ้าพี่ไปไม่นานหรอกสองสามวันก็กลับแล้ว
คุณพ่อขาอย่าลืมของฝากนะคะ
จ้าเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ อย่าดื้อกับแม่เขานะลูก
พี่มิว
อะไรเหรอฟ้า
หืมพี่มิวนะพี่มิวกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
อะไรนะคะคุณแม่จะให้หนูไปนอนกับคุณน้าสร้อยฝนเนี่ยนะคะ
ทำไมฉันสั่งแล้วไม่ทำเหรอ พอพอทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย นี่มันยังน้อยไปกับสิ่งที่เธอสองแม่ลูกทำกับฉัน
คุณแม่คุณแม่พูดอะไรอะคะ
ฟองน้ำ
คะคุณป้า
ต่อไปนี้หนูขึ้นไปนอนกับฉัน
ฮะอะไรนะคะ
ไม่ต้องสงสัยปะไปดูห้องกัน
คุณแม่
ไม่ต้องกลัวไม่เป็นอะไรนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณน้า
ไม่เป็นไรน้องดาว
แปลกจังคุณน้าไม่ค่อยดีกับหนูแบบนี้เลยนะคะ
จริงๆแล้ว แม่เป็นแม่ของหนูน้องดาว
ฮะคุณน้าอะไรมาพูดคะ
จริงๆน้องดาวจริงๆน้องดาวนี่แม่
อย่านะหยุดไม่งั้นหนูไม่เกรงใจนะ
หนูไม่เชื่อใช่ไหมว่าแม่คือแม่ของหนู
หนูไม่เชื่อหรอกคุณน้าอะไรมาพูด
ได้ถ้าหนูไม่เชื่อหนูถามคนดูก็ได้
ได้งั้นหนูจะถามคนดู ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าคุณน้าคือแม่ของหนูหรือเปล่า
ก่อนคอมเมนต์อย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะคะ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย love love นะคะแม่คือแม่ของหนูเองให้แม่กอดหน่อย
อย่ามายุ่ง
สองสาม
มันติดทาง
เฮ้ยสองสาม
แต่ฝนก็พร้อมจะเป็นเมียคุณผู้ชาย
สองสาม
ไม่พอดีว่าผมจะคุยงานกับอาชิ จริงสิทำไมไม่ให้สร้อยฝนเป็นเพื่อนล่ะ
หนึ่งสองสาม
ว่างนะคะ มีงานอะไรฉันบอกไปด้วย
สองสาม
เอ๊ะฟองน้ำทำไมหนูพูดกับป้าแบบนี้ล่ะ
แก๊งเด็กยิ้มแก้มบาน
หนึ่งสองสาม สองสาม
กล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
อะไรนะคะ
สองสาม
จะให้หนูไปนั่งกับคุณจาน
หนึ่งทีหนึ่งสองสาม
พี่มิวจำคำนี้ไว้นะจำฮะ